ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน
คุณพี่สวัสดีครับ
แม่คะ
ไหม ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมคิด
ครับไม่มีใครตามมาแน่นอนครับ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะแม่
คือ ผมยังไม่ได้บอกอะไรคุณใหม่ครับ
แม่ให้ไหมมาที่นี่ เพื่อให้ไหมได้เจอพ่อของลูก
พ่อใหม่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอคะแม่
ในโลกนี้ มีอะไรหลายอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นไปได้นะ ปาฏิหาริย์มีจริงๆนะลูก และตอนนี้พ่อของลูก ก็รอลูกอยู่ในบ้านแล้ว แม่อยากให้ไหมรีบไป แม่อยากให้ไหมได้เจอกับพ่อ ในวันที่ไหมยังมีโอกาส
ครูพัฒน์ แม่ ให้ไหมเข้ามาหาพ่อ ครูเห็นพ่อของไหมไหมคะ
ไหม ถ้าไหมได้เจอพ่อของไหมจริงๆ ไหมอยากบอกพ่อว่าอะไรครับ
ไหมอยากบอกพ่อว่า ไหมรักพ่อ
พ่อก็รักไหมลูก
ไหม ครูพัฒน์นี่แหละลูก ที่เป็นพ่อของลูก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ไหมนึกว่า ปาฏิหาริย์มันจะมีแค่ในละครสัก
ชีวิตพ่ออยู่กับละครเหรอลูก
แล้วพรุ่งนี้พ่อต้องกลับจริงๆเหรอ
ไม่เห็นเรือนั่นไหม เรามาวิ่งแข่งกันดีกว่านะ ถ้าใครแพ้สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำตาม
ทำตามทุกอย่างจริงๆนะ ไหมไป
เฮ้ยเอานี่โกงนี่โอ้ นี่ นี่แน่แน่แน่
นี่แน่
อุ้ย
อย่าไปเลยตอนนี้ไหมไปก่อนลูกไปก่อน
พิมพ์ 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 โอ้ พิมพ์ พิมพ์ ไม่ นี่ โอ้ โอ้โกงอ่ะ โอ้
ใหม่ชนะแล้วนะคะพ่อ งั้น ไหมขอสั่งให้พ่อ อยู่กับไหมนานๆ
ไม่รู้ใช่ไหม ว่าพ่อก็อยากอยู่กับไหม
ถ้าพ่อกลับไปแก้ไขทุกอย่างไม่ได้ เราก็จะไม่ได้เจอกันอีกใช่ไหมคะ
ฉากละครความรักเรา ฉันรู้ดีว่าเธอหวั่นใจใช่ไหม ว่าฉากสุดท้ายเรื่องราวลงท้ายยังไง ขอโทษที่ฉันตอบเธอไม่ได้ สักครั้ง แต่ที่ฉันรู้คือฉันพร้อม ทำทุกอย่าง ให้ทุกช่วงทุกฉากความรักนั้นมี แต่ภาพดีๆเท่านั้น ฉันรู้แค่ฉันมีเธอและรักเพียงเธอตลอดเวลา ไม่รู้ตอนจบว่ารักจะดีหรือต้องมีน้ำตา ที่รู้คือพร้อมดูแลถึงแม้ปลายทางเราต้องเลิกรา ถึงแม้วันหนึ่งจะถึงละครฉากตอนร่ำลา ฉันรู้แค่ฉันมีเธอและรักเพียงเธอตลอดเวลา ไม่รู้ตอนจบว่ารักจะดีหรือต้องมีน้ำตา ที่รู้คือพร้อมดูแลถึงแม้ปลายทางเราต้องเลิกรา ถึงแม้วันหนึ่งจะถึงละครฉากตอนร่ำลาฉันจะไม่เสียใจ
สวย
มีสายใหม่ด้วยค่ะแม่
ไปเถอะสิลูก
เอาสายไหมสองไม้ครับ สมัยก่อนเนี่ย พ่อกับแม่ผม ก็ขายสายไหมที่หัวหินนะครับ ครับ ครูยังเคยบอกเลยว่า คุณพ่อผมเนี่ยเคยให้สายไหมครูไปง้อคุณพิมพ์ด้วย
พิมพ์เอาสายไหมสีอะไรดีจ๊ะ
อย่าบอกนะว่าเธอคือเด็กคนนั้นน่ะ
ตอนเด็กๆผมน่ารักไหมครับ
แต่ไม่เห็นเหลือไปถึงตอนโตเลยนะ
เพชรรู้ไหมว่าทำไมพิมพ์ถึงตั้งชื่อลูกว่าไหม
ไหม ก็จากสายไหมเหรอพิมพ์
ก็มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่เพชรให้พิมพ์ไง
ไปคิด ดีนะที่พ่อแกไม่ได้ขายขนมถังแตกอ่ะไม่งั้นลูกสาวฉันชื่อถังแตกแน่เลย
แหมครู อย่างเงี้ยแสดงว่า ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
ใช่ไหม
ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น
เกินไปหน่อย
ก็ผมอยากร้องเพลงครูผมอารมณ์ดี
แล้วคิดเอ้ย เกินไปหน่อยแล้ว
พอแล้ว
โอ้มากไปแล้วมากไปแล้วโอ้โห
ไอ้
เดินระวังระวังหน่อยสิเว้ย
โทษครับลุงโทษครับลุงโทษครับโทษครับ
คิดซุ่มซ่ามเลยวะ อะไรกัน
โทษครับโทษครับ
ลุงครับผมไม่มีจะถามลุงครับลุงครับฟังผมครับลุงฟังผมก่อนผมมีเรื่องจะถามลุงครับอย่ามายุ่งกับฉัน ไป ไอ้คิดจับลงไว้คิด
ลุงลุงลุงเดี๋ยวลุง
อย่ามายุ่งกับฉัน
ลุงลุงครับลุงลุงลุง
อย่ามายุ่งกับฉัน ไป
ลุงโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้คิด บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
อะไรกันนะเพชร
ถ้าเจอลุงสมบูรณ์ฝากดูแลคิดด้วยนะ
คิด
ลุงสมบูรณ์ครับลุงสมบูรณ์เฮ้ยเฮ้ยโทษนะพี่เฮ้ยเฮ้ย ลุงสมบูรณ์ ขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยนะพี่
เพชร ไม่เป็นไรค่ะขอยืมแป๊บนึงนะคะธุระด่วนจริงขอโทษพี่ค่ะไม่เป็นไรนะคะพี่